ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่องอะไรดี พี่บุ้งกีกลับมาคราวนี้ พี่บุ้งกีมากับโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอน้องๆมานานมากๆ หกเดือนแล้วหรือเปล่าเอ่ย ที่พี่บุ้งกีไม่ได้ทำคลิปเลยเนาะ โอเคค่ะ ช่องนี้ก็พี่บุ้งกีก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ จากเดิมจะเป็นช่องดินลันทีวีใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้พี่บุ้งกีเปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่อง Sakura Game แล้วนะคะทุกคน ก็คือเปลี่ยนทั้งรูปโปรไฟล์แล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องนั่นเอง แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกใหม่ ก็อย่าลืมเลยนะคะ ติดตามช่องพี่บุ้งกีด้วยนะ แล้วก็สมาชิกเก่าๆอย่างเช่น น้อง น้องนิ่ม น้องฝน น้องครีม น้องอะไรบ้างเนาะ เยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่พี่บุ้งกีไม่ได้เอ่ยชื่อก็อย่างงอนไปนะคะ คิดถึงทุกคนเลย แล้วก็กลับมาคราวนี้ก็จะทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะ น้องๆคนไหนที่ทำบ้านหรือว่าสร้าง ไอ ดี บ้านก็คอมเมนต์ไว้ให้พี่บุ้งกีรีวิวเหมือนเดิมเลยนะ แต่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 มีข้อแม้ว่าต้องตั้งใจทำ ถ้าบ้านหลังไหนไม่ตั้งใจทำ พี่บุ้งกีก็คัดออกนะคะ จะไม่จะไม่ได้รับการรีวิวนั่นเองค่ะ เพราะอยากให้น้องๆตั้งใจเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่บุ้งกีก็เปิดตัวกับซากุระจีนนั่นเอง และน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงซากุระจีนนะ ก็วิธีทำก็อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะทุกคน และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พี่บุ้งกีก็ไม่มี ไอ ดี นะ ที่พี่บุ้งกีเข้ามาได้ก็คือพี่บุ้งกีเข้าผ่านแอปสองสามสามเลยหยวนนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะมีช่อง มันจะมีช่องที่แบบคนจริงเขาจะไปโพสต์โพสต์ไว้ แล้วก็ ก็คือถ้าเราชอบบ้านหลังไหนนะ เราก็แค่คลิกเข้าไป มันก็จะลิงก์มาเกมเลยค่ะทุกคน คือสะดวกสบายมากๆเลย แต่ถ้าจะเก็บเป็น ไอ ดี ก็คง ก็คงต้องเปิดดูมั้ง แต่พี่บุ้งกีไม่ได้เปิดดูไง แต่บ้านหลังนี้ก็สวยดีนะ พี่บุ้งกีชอบ ลองมองดูข้างนอกดูสิเห็นไหม ห้องนอนก็แบบมองเห็นวิวรอบๆด้วย เป็นไงล่ะทุกคน แต่ห้ามเดินละเมอนะ ถ้าไม่มีกระจกนี่ตกลงไปเลยนะ ระวังตุย <laughs> ตุยเย่ โอเคค่ะทุกคน ยังไงก็คิดถึงมาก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 เลยนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี เก่าๆที่ยังอยู่กับพี่บุ้งกีก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีด้วยนะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าน้อยใจไปค่ะ คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีได้เหมือนกัน แต่บ้านหลังนี้แอบเสียวนะเนี่ย เห็นไหม เดินแบบถ้าเกิดว่าพลาดนิดนึงก็คือตกลงมาเลย แต่ดีนะไม่มีรถอยู่แถวนี้เนาะ ถ้าเกิดมีรถอยู่แถวนี้พี่บุ้งกีก็ตุยอีกรอบสองแน่นอนเลยค่ะทุกคน นี่ลองดูรอบๆสิเมื่อกี้โมเพลิน แต่บ้านหลังนี้ก็คือแบบพอเห็นปุ๊บก็สะดุดตาเลยว่าพี่บุ้งกีก็ชอบสีชมพูอยู่แล้วเนาะ แล้วแบบก็เข้ากับเข้ากับโปรไฟล์ใหม่ของเราเลยใช่ไหมล่ะทุกคนดูสิ ชุดก็แอบโทนสีชมพูบ้านก็สีชมพู พี่บุ้งกีชอบชอบ อย่าลืมนะสำหรับการลงซากุระจีน ถ้าน้องๆคนไหนลงไม่เป็นก็คอมเมนต์ถามพี่บุ้งกีได้เลยค่ะ ถ้าพี่บุ้งกีว่างก็จะรีบตอบ แต่ยังไงก็ตอบอยู่ดีนะ ช่วงนี้ถึงจะมาใหม่หายแต่ก็คิดถึงน้องๆทุกคนเลย อย่าลืมนะพี่บุ้งกีกลับมาทำคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมสนับสนุนพี่บุ้งกีเหมือนเดิมด้วยนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปพี่บุ้งกีบ่อยๆนะคะ มารอบนี้นะ จะมีทั้งละครสั้นด้วยนะ รับรองน้องๆต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเดินสำรวจบ้าน พี่บุ้งกีหาประตูทางเข้าบ้านไม่เจอด้วยแหละทุกคน นี่เลย ก็เลยมาจบตรงมุมโปรดของพี่บุ้งกีก็คือมุมตรงนี้เลยนี่ มานั่งอาบน้ำร้อนออนเซ็นแล้วก็มานั่งกินซูชิ เป็นไงล่ะทุกคนมุมนี้ เหมือนบ้านหลังนี้รู้ใจพี่บุ้งกียังไงก็ไม่รู้นะทุกคนดูสิ แล้วก็มีของหวานช็อกโกแลตวางอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวการ comeback ของพี่บุ้งกีนะคะ ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนพี่ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่บุ้งกีด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เป็นคลิปต่อเนื่องเลยนะ รับรองพี่บุ้งกีจะมาให้หายที่พูดเยอะพูดยาวรู้สึกเหมือนลิ้นจะพันกันแหละ รับรองเลยค่ะ พี่บุ้งกีจะมาให้หายคิดถึงแต่ห้ามเบื่อกันนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ น้องๆทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย